ก็สวัสดีนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม เอ่อผมจอมาสเตอร์เกมมิ่งเองนะ ก็วันนี้ทุกคนอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ผมจะอ่านทุกๆทุกคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะครับ ผมอาจจะพูดไม่เก่งนะ แต่ว่า เอ่อ ผมจะมาให้ความรู้ทุกๆคนเลยนะ ไม่ว่าจะจะเรื่องเกมการทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆนะครับผม ทิ้งคำทิ้งคำถามมาได้เลยนะ ผมจะพร้อมตอบทุกคนเลยนะครับผม ก็ เอ่อ ในวันนี้ ผมก็ จะมาแนะนำตัวเฉยๆนะครับผม และผมก็จะทำช่อง YouTube อย่างเต็มตัวแล้วนะ และใครที่กำลังรับชมหรือ ดูอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ ช่องต่อไปนะครับผม ตอนนี้ยอดซับผมก็ ไม่เท่าไหร่เองนะครับผม ก็ฝากฝากด้วยนะครับผม ฝากแชร์ ฝากไลค์กันเยอะๆเลยนะ ซับส Subscribe กันมาเยอะๆเลยนะครับผม และผมก็จะผลิตคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนได้รับชมและ ได้ดูกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปมีสาระหรือไม่มีสาระนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ผมพร้อม เอ่อจะทำคอนเทนต์เพื่อให้ทุกคน ได้ รับชมและรับ รับชมกันอย่างสนุกนะครับผม และ ถ้าช่องของผม หรือว่าผมพูดอะไรผิดไปผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ วันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ